ให้มินาซังสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครท่าน Ainz จากเกม Compass สำหรับใครที่ต้องการติดต่อเรื่องการเติมเงินหรือเรื่องกิลด์นะครับ ก็ให้ติดต่อผ่านช่องทาง Discord แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไม่งั้นผมก็จะมองไม่เห็นคอมเมนต์สำหรับค่า Stat Hero แล้วก็ Hero Ability ของท่าน Ainz นะครับ Attack อยู่ที่ 1.40 Defense อยู่ที่ 1.25 HP อยู่ที่ 0.75 สำหรับ Ability ของท่าน Ainz เนี่ยต้องพูดตามตรงนะครับว่าผมอาจจะอธิบายค่อนข้างยาก แต่ว่าจะพยายามพูดให้เข้าใจนะครับ มันจะเป็นการตัดเรื่อง Animation การที่แบบกดช้านะครับ ซึ่งก็จะขึ้น footage ให้ดูก่อนเลยละกัน โดยด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวละครปกติ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นตัวละครท่าน Ainz นะครับ โดยการกด barrier สีเขียวนะครับ barrier 100%อันนี้เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยเวลากดนะครับมันจะซูมหน้าตัวละครใช่ไหม แต่พอเป็นตัวละครท่าน Ainz ครับพอกดแล้วเนี่ยมันจะไม่มีการซูมหน้าตัวละครครับทำให้เห็นว่าการกดการ์ดของท่าน Ainz เนี่ยค่อนข้างไวกว่าตัวละครปกตินะครับ เอาง่ายๆครับท่าน Ainz เนี่ยสามารถตัดแอนิเมชันการ์ดที่แบบกดแล้วซูมหน้าตัวละครแบบนี้ครับก็คือจะตัดทิ้งไปเลย แต่ก็ต้องเสริมข้อมูลอีกนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ ability ของท่าน Ainz ถึงแม้ ability ของท่าน Ainz นะครับจะตัดเรื่อง animation การ์ดออกไปก็จริง แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่ปัญหาหนึ่งครับคือมันไม่ได้ตัดเรื่องความไวของการโจมตีของ animation ครับยกตัวอย่างเช่นท่าน Ainz เนี่ยกดการ์ดประเภทหมู่นะครับจะโจมตีได้ช้ามาก ต่อให้คุณจะสามารถตัดเรื่องแอนิเมชันในการซูมหน้าออกไปได้ก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องความเร็วในการโจมตีได้ครับ เพราะงั้นก็โปรดระวังกันไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับในส่วนของ Hero Action ของตัวละครท่าน Ainz นะครับ ท่าน Ainz เนี่ยจะทำการ teleport ซึ่งการ teleport เนี่ยก็จะไม่มีการสร้าง damage หรืออะไรทั้งนั้นแหละครับ เป็นแค่การ teleport เฉยๆ แต่ว่าการ teleport ของตัวนี้ก็คือแบบสามารถนำไปขึ้นที่สูงได้ครับ ซึ่งผมก็ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันสามารถนำไปขึ้นที่สูงได้ครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ถึงแม้ว่า Hero Action ของท่าน Ainz นะครับจะไม่มี damage ก็จริง แต่ใช่ว่าท่าน Ainz จะไม่มีจุดเด่นเลยนะครับ จุดเด่นของการโจมตีของท่าน Ainz จริงๆ ก็คือการโจมตีปกติครับ ก็จะเห็นนะครับว่าผมโจมตีปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมี damage เสริมเด้งขึ้นมานะครับ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับตัวละครท่าน Ainz นะครับ ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันครับ เนื่องจาก Hero Action ของท่าน Ainz ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นเพียงแค่ Hero Action ที่สามารถ teleport ได้แค่นั้นครับ สำหรับในส่วนของ Hero Skill ของท่าน Ainz นะครับ ท่าน Ainz จะทำการเปิดใช้ The Glow of All Light is Dead ซึ่ง Hero Skill ตัวนี้นะก็จะทำการล็อกการ์ดของท่าน Ainz นะครับ หลังจากกดใช้ แต่ว่ามันก็มีข้อดีมากๆอยู่ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่ามันจะล็อกการ์ดตัวของท่าน Ainz เองนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีนาฬิกานะครับที่จะนับเวลาถอยหลัง ซึ่งหลังจากที่นาฬิการับเวลาถอยหลังสุดๆนะครับ ก็จะทำการระเบิดนะครับ ซึ่ง Hero Skill ของท่าน Ainz เนี่ยก็ต้องพูดตามตรงนะครับ ว่าเป็น Hero Skill ตัวหนึ่งที่ไม่สามารถป้องกันด้วย barrier หรือการเคาน์เตอร์ได้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการการันตีตายนั่นแหละครับ ซึ่ง วิธีแก้สับ Hero Skill ของท่าน Ainz เนี่ยก็มีวิธีเดียวครับ นั่นก็คือการกด Hero Skill สวนนะครับ หรือไม่ก็กำจัดท่าน Ainz ที่อยู่ในโหมดของ Hero Skill ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าท่าน Ainz ตอนอยู่ในโหมดของ Hero Skill เนี่ยจะอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างเรียกว่าบางมากครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนื่องจากกดการ์ดไม่ได้ครับทำได้มากสุดก็แค่โจมตีปกติแล้วก็ teleport แค่นั้นครับ ก็เลยทำให้ตรงนี้แหละครับเป็นจุดอ่อนท่าน Ainz หลังจากกด Hero Skill คนส่วนใหญ่เขาก็เลยไม่ค่อยนิยมกดใช้กันสักเท่าไหร่ครับ ส่วนมากเนี่ย Hero Skill ของท่าน Ainz ก็มักจะกดใช้ตอนที่แบบเวลาใกล้จะจบประมาณ 10 วิครับ เพราะว่ามันจะเป็นการการันตีชนะแล้ว ยังไงก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันครับสำหรับ Hero Skill ของท่าน Ainz ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ
ザ・バンシー。痛いか、なめるな。この辺りだな。なるほど。
ในที่สุดนะครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Support Code นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมนะครับ ช่วยกด Support Code ของผมทีนะครับ มันจะช่วยให้ผมสามารถทำไกด์เกมนี้ได้ต่อเนื่อง แล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ มันจะช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำหรับผมมากๆนะครับ อยากให้ช่วยกดตรงนี้จริงๆนะครับ ส่วนวิธีการกด Support Code ยังไงก็ให้ดูตามวิดีโอที่ผมอธิบายอยู่ตอนนี้นะครับ ให้กดตรงโค้ดตรงนี้แล้วก็กดในช่องค้นหานะครับ ก็จะเจอชื่อผมแล้วกดตัวปุ่มส้มๆนะครับ เสร็จปุ๊บชื่อผมก็จะไปอยู่ในช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นการ support ผมไปในตัวนะครับทำให้ผมสามารถทำไกด์เกมนี้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าช่วยกันกดติดตามก็ขอบคุณมากจริงครับ หรือว่ากดไลค์ขอบคุณมากจริงครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ วันนี้ก็มีวันนี้บ๊ายบายครับ